ส่วนสภาพอากาศบ้านเรานะคะช่วงนี้ทางตอนบนเนี่ยหนาวอาจจะน้อยหน่อยนะคะบางพื้นที่ก็อาจจะมีฝนตกค่ะส่วนทางใต้ยังมีฝนตกหนักทางตอนล่างนะคะติดตามกันได้ในสถานีอากาศ NBT ค่ะ
สวัสดีครับ ช่วงนี้หนาวน้อยฝนลดแถวภาคเหนือภาคอีสานอากาศจะเย็นแค่ตอนเช้าๆและมีฝนเล็กน้อยได้รวมทั้งภาคใต้ด้วยแต่ภาคใต้ตอนล่างยังต้องระวังนะครับเพราะบางพื้นที่อาจจะยังมีฝนตกหนักได้ครับ มวลอากาศเย็นที่ปกคลุมภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศมีกำลังอ่อนทำให้ประเทศไทยตอนบนจะมีหมอกและมีอากาศเย็นในตอนเช้าและที่ภาคเหนือจะมีฝนตกได้บางพื้นที่จากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมภาคเหนืออยู่ ส่วนภาคใต้ตอนล่างจะยังมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่งแถวๆสามจังหวัดชายแดนภาคใต้สาเหตุก็มาจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ซึ่งตอนนี้มีกำลังอ่อนลงแล้วนะครับส่วนสภาพอากาศรายภาคที่ภาคเหนือมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้ารวมทั้งมีฝน สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนมากที่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายและตากอุณหภูมิอยู่ระหว่าง ยี่สิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสยอดดอยอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด เก้าถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิอยู่ระหว่าง สิบเก้าถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสยอดภูอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด สิบสามถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ภาคกลางมีหมอกบางในตอนเช้าและมีเมฆบางส่วนอุณหภูมิอยู่ระหว่าง ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสส่วนกรุงเทพและปริมณฑลมีหมอกบางในตอนเช้าและมีเมฆบางส่วนอุณหภูมิอยู่ระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ไปกันที่ภาคตะวันออกจะมีหมอกบางในตอนเช้าและมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิเฉลี่ย ยี่สิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ลงใต้มาที่ฝั่งอ่าวไทยมีฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และตกหนักบางแห่งที่ปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิเฉลี่ย ยี่สิบสามถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรมีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปทะเลมีคลื่นสูง หนึ่ง เมตรถ้ามีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันก็มีฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนมากที่พังงากระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิเฉลี่ย ยี่สิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรครับ เพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยการเตรียมพร้อมจึงสำคัญนะครับช่วงนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ